สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเทคนิคง่ายๆ ในการตั้งค่าปุ่ม Camera Control ที่มาพร้อมกับ iPhone 16 ทุกรุ่น เพื่อให้เราเปิดการทำงานของกล้องได้ง่ายขึ้น ควบคุมสั่งงานได้สะดวกยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม โดยหลังจากที่ได้เครื่องมา เพื่อนๆหลายคนอาจจะพบว่าบางทีมือก็เผลอไปกดทำให้แอปกล้องเปิดการทำงานขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ จะทำยังไงดี มีวิธีไหนป้องกันไหม ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมมีเทคนิคลับง่ายๆที่ Apple ไม่เคยบอก ที่จะป้องกันการกดปุ่ม Camera Control แล้วเปิดการทำงานของกล้องโดยไม่ตั้งใจทำได้ง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อกล้องแล้วแตะเลือก แตะการควบคุมกล้อง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ในหัวข้อเปิดใช้กล้อง ให้แตะเลือกกดปุ่ม 2 ครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเวลาจะใช้งานปุ่ม Camera Control เพื่อเปิดกล้อง ต้องกดปุ่ม 2 ครั้งติดกัน เหมือนเวลาที่เราคลิกเมาส์ 2 ครั้งถึงจะเปิดใช้งานได้ ไม่ใช่กดครั้งเดียวแล้วเปิดเลยเหมือนที่ผ่านมา ป้องกันได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 16 ทุกรุ่น ไปเลือกการตั้งค่ากันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ